เอาละครับผมขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทวียินดีต้อนรับสู่การ King Xtreme นะครับผมโอ้โหเปิดมากครับผม วันนี้เราอยู่กับเกม FIFA Online สามนะครับผม โหพี่ไม่เหนียววะ ครับผมวันนี้เราก็ จะมา เอ่อ ไอโอระยำนะผมเฮียเสียงมันโคตรกล้องเลยพอเลิก <laughs> ผมนี่เป็นเอ่อ เราฮะ <laughs> What the fuck นี่นะผมเออ เราจะมาเอาไอ้นี่กันนะครับเป็นโปรโมชั่นนะผมแลกเชลรับ นักเตะ สองพันสิบสี่ top สองพันสิบสี่หรือเปล่าทีมเอ้ย Team of the Season นะผมใช่ปะเออ <laughs> Team of the Season สองพันสิบสี่นะผม หรือเปล่าสิบสี่สิบห้าเอ้ยช่างแม่งสิบสี่แหละนะเออนี่ไงเนี่ยครับ เราก็จะมาเปิดกันนะผมนี่เป็น ไอ ดี ของคนรู้จักของผมนะผมเขาให้ยืมมานะเออขอบก็ขอขอบคุณมากๆเลยผม ครับวันนี้ก็โอ้ยเชี่ยโซลิดสัตว์ พ่อมึงตาย แปดสิบสามล้านนะผมไอ้เหี้ยแพงแพงกว่าวีไออีก โอ้ใครก็ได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 ้ มาครับผมเอ่อ ไปไอดีคนอื่นผมผมไม่ซีเรียสนะมันได้ได้อะไรก็ได้ได้ไปครับแต่ว่าถ้าได้ตัวนี้ก็โอเคครับมาตัวที่หนึ่ง มา กดไป พาสโตเล่นะผม ระยำมากเดี๋ยว สับ โอเค มัน top เก้าสิบมันอาจจะออกตัวล่างก็ได้ใครจะรู้ใช่ป่ะ เออเนี่ยมัน top เก้าสิบ แล้วมันให้มาสองใบอะมา โอ้โห
ไอ้สัส
ไอ้เหี้ยโอ้พี่ผมขอโทษ โอ้ยไอ้เหี้ยระยำสองตัวเลย อัม อัม อมติติ ชื่อไปอ่านว่าอะไรวะ อัมติตินะครับผม ไม่ได้ใครเลยเฮ้ยไม่ดวงกูระยำจังวะ หรือไม่เกี่ยวกับกู อ่ะผมเอ่อ เจ้าของทีมเจ้าของทีมดูนะผมว่าคุณได้โอ้ยเค อ้าวไอสัตว์บวกศูนย์ตกใจหมด นี่ผมเป็นสองตัวที่คุณได้รับนะผมเจ้าของรหัสดูไว้ซะนะครับผม เออก็ตัวละ เจ็ดแสนเก้าแสนเออ เราเราไปดูรหัสต่อไปกันเลยครับผม เอาละครับผมก็มาถึงผู้โชคดีรายต่อไปนะผมเฮ้ย อ๋อมีทีมเดียวโอเค เอช บี เค หรือ Hard Backer ไม่ใช่ครับ อ่าเนี่ยเป็นทีมของเพื่อนผมนะครับอ้าว เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคครับผม มา เราจะพูดพร่ำทำเพลงครับผม เอาดีกว่าครับจัดเลย มาผมสองใบครับ มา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 แก้ตัวแก้ตัวแก้ตัว เอ่อนี่เป็นของเพื่อนผมนะผมอ่า เอ่อสับสัก ยี่สิบตัวนะ เพราะอะไรผม ถือว่า ท็อปเก้าสิบเนี่ย เอ่อประมาณ มันไม่น่าจะออกตัวบนๆหรอกครับน่าจะออกตัวล่างๆมากกว่านะเออนี่ก็เป็นสิ่งที่ จี เอ็ม น่าจะคิดไว้นะผมอ่า เออ เออเนี่ยมาเซโลนะผม โอเค มา let's go ตัวแรกเป็น เด เค อาร์ นะผมโชคดีก็ได้ไปหนู โบโบลาซี่โบลาซี่โบลาซี่ตัวที่เท่าไหร่เอ่ย เชี่ยอย่าบอกตัวบนไอ้เหี้ยน้ำตากูไหลแล้วเว้ย <laughs> โบลาซี่โบลาซี่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้นี่ไง นี่ไง อ่า ก็ตัวล่างๆอ่ะเออ ฮะถ้าไม่สับก็อาจจะได้ตัวดีกว่านี้ <laughs> อ่ะตัวต่อไปมา
ไอ้สัส
อะไรวะ เฮ้ย ไม่เอาหน้า ไม่เอาหน้าเนี่ยเจ้าของ ไอ ดี ดูไว้นะผมนี่คุณได้ตัวอะไรเอ่ยอ่าอ่า อ่า ตัวแรกของโบลาซี่ครับผมแล้วก็มี มี มีเออร์มีเออร์เออช่างแม่งเถอะ <laughs> นะผมมา เออสองสองทีมหน่อยสิ อ้าว ก็ทีมก็ระดับกลางๆนะเอออุ้ย อุ้ย พี่เคโอ้แม่งทีมโหดกว่าผมอีกครับ <laughs> ผมแม่งทีมดีกว่านี้แม่งอยู่เท่ามันเลยครับผมโอ้ จัดว่าเก่งนะคนนี้ครับผม เอาละ เลิกเสียเวลาผมไปที่ต่อไปกันเลยมาครับผมมาถึงไฮไลท์แล้วครับผม ซึ่งแบบไอ้เหี้ยสอง ไอ ดี ที่เปิดไปเมื่อกี้แม่งแบบระยำมากครับ เจ้าของ ไอ ดี เห็นแล้วอย่าโกรธผมนะ <laughs> อย่าอย่าไปดักตีผมเลยนะผม อ่านี่ผมก็เปลี่ยนเป็นเลสเตอร์ครับผมแมนยูมันกระจอกเกินไปนะเออจากใจเด็กผีคนหนึ่งนะผม <laughs> ถึงจะอัดสูตรเข้ามาห้าศูนย์ไอ้ห้าหนึ่งก็เถอะ อะไรเนี่ย อะไรเงี้ยรับไปรับให้หมดเลย อ่า อ่า มา เราต้องใช้สูตรแล้วสูตรเตี๋ยว สูตรเตี๋ยวที่เคยทำกันมานานนะผม อ่า โอเค มา ตึ๊ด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 มาสูตรเตี๋ยว เสียวกันเลยทีเดียวครับผมไม่ใช่ เออสิบล้านไม่มีอยู่หลายตัวนะเออแต่นานๆไปเดี๋ยวก็ราคาตกกันแล้วแหละเออ ไม่มีใครมัน มันไม่มีแบบเอออยู่ได้นานๆนะเออนี่พวกนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ราคาก็ยังสูงอยู่แล้วนานไปมันก็จะแบบเออราคาตกนี่กดไปไม่ตั้งตัว เทียบพาเย็ด ไอ้เหี้ยพาเย็ดมาไงโอ้ยตายแล้ว ดีที่พาเย็ดนะผมอ่าผู้ชายหลายคนอาจจะชอบนะผมอาจจะอยากไปด้วยผมอ่าไม่ใช่ เอาเอาเข้าไป เชี่ยไปสุดท้ายป่ะ มา ไอ้เชี่ยขอหน่อยเถอะ ไม่สัตว์กูสับสักครึ่งทีมเลยมา เอาเอากูสับห้าตัวก็ได้ กูไม่เอาห้าตัวแรกก็ได้เออ มา มาสูตรสูตรสูตรอะไรสูตรสูตรสูตรเอ่อ กดตรงเลขหนึ่งครับ เลขหนึ่งครับ ค้างห้าวิครับผม ห้าวิให้เมาส์หายครับผม เออหายแล้วครับหนึ่งรอบครับผม เอ่อสองรอบครับผม เอ่อสามรอบครับผมเอาห้ารอบครับผม สี่ ปึ๊บ ห้ามา
มันจ้าซะเหลือเกินแม่แสงไฟมันแทงเข้ามาในตา ขึ้นส่องนานๆตาจะบอด
ทำไมมันเลือก yes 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 โอเคมุลเลอร์ครับผมไหนมาดูซิแม่งอยู่ตัวที่เท่าไหร่ แม่งจะสับทำไมเนี่ย โอ้โหไม่น่าสับเลยครับ แต่ว่าโอเคมุลเลอร์ครับผม จัดว่าดีอยู่นะผมดีอยู่ดีอยู่ จัดว่าอยู่เป็นนะผมโทมัสมุลเลอร์ผม yes ของฟรีเอออะไรก็เอาไปเถอะนะเอาจริงๆมันก็ อย่างว่านะของฟรี ใครแต่ว่ามันก็ต้องแบบอยากได้ของดีๆบ้างใช่ปะล่ะเออผมก็คนนึงแหละเออถึงจะบอกของฟรีก็เถอะ แต่แบบในใจมันก็โอ้ยอีเชี่ยวขอดีๆหน่อยอะไรเงี้ย สำหรับสองไอดีที่ผมเปิดไปก็ขออภัยด้วยผมคุณเป็นคนที่โชคร้ายมาก <laughs> โอ้โทมัสมุลเลอร์ว่ะเป็นไงอะเป็นไงอะ เนี่ยซักเวลสิบเอ็ดก็พอเนี่ยโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้ย แบบรัทวยเออ รัทวยเกมเมอร์ผม โอเคแล้วเรามารับตังค์กันดีกว่ารับสินสอดยี่สิบห้าล้านนะผมทำอะไรดี ที่จริงผมมีตัวที่อยากจะซื้ออยู่นะก็คือคาวาโลนะผม กับไอเนี่ยวิเอร่าแต่แบบโอ้ชาตินี้คงไม่ได้สัมผัสมันหรอก เพราะฉะนั้นเรามาตีบวกกันนะผม <laughs> โอเคผมพี่เดฟก็เก่งนะเออ ก็ผมก็ชอบนะนี่โรนัลโญ่แต่ผมเปิดได้โดยบังเอิญนะผมหลุยส์ซัวเรสก็ซื้อมาครับผม ไปทำการตีบวกหลุยส์ซัวเรสนะเออ เออ เอาใครเดี๋ยววะเมมฟิสเดปายเชื่อกูไม่กล้าวะ มาโลโก้ ลูกพ่อขอบวกหกเลยเถอะลูก <laughs> มา โอเคผม เรามาทำการ ตีบวกเนี่ยผมหรือซัวเรสนะ ตีติดก็สิบสองล้านนะผม ก็ไม่ไม่มากเท่าไหร่นะ แต่ก็มีเสียวเลยนะผม ตัวละเจ็ดล้านเลยนะ เท่ากับโลโก้บวกห้าหนึ่งตัวนะผม แล้วก็แดนนี่เวลเบกบวกห้าสักหนึ่งตัว เนี่ยบวกตีไปไม่ได้ตั้งตัว ไม่ตั้งตัว ไม่ตั้งตัวจิ๊ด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  yes โอ้ เอาจริงไม่บวกสองกูเสียวจังวะ <laughs> แค่บวกสองทำไมกูเสียวจังวะ เอามาคอสโลโก้ตีติดบวกหกยี่สิบหกล้านนะเออ จัดไป อ่ากลัวไม่ติดนะผม ที่จริงตัวไอดีผมก็มีเยอะนะ แต่แบบ อยากได้ไงเออ แบบไอดอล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  <laughs> ผม อ่าก็เสียก็ ผมไอสองไอดีที่เหลืออย่าอย่าแช่งผมเลยนะ <laughs> ผมขอร้อง แล้วผม ถือว่ามันเป็นเวรกรรมของคุณนะผมเออมันเป็นเวรกรรมนะผม มันเป็นเวรนี่บวกไปไม่ตั้งตัวโลโก้ไอ้สัสไอ้สัสไอ้สัสโลโก้โลโก้ติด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  ติดไม่ติดตาแล้ว โอ้โอ้ย โอเคผม เราก็ มาเปิดของแรกนะผม แล้วก็แถมได้ตีบวกนะ เออ ยังไงอะ โลโก้บวกหกอะ ยังไงอะ ยังไงอะ <laughs> ยังไงอะ ก็ ใช้ได้อยู่นะ เออ <laughs> โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะผม ก็สำหรับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันเอาเชียร์เต็ม เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากันนะผมกับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม สวัสดีครับ